ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดฉันเห็นด้วยหรือไม่ ใบหน้าของอีหลิงเปลี่ยนไปปากของเธออ้าขึ้นเล็กน้อยจ้องมองฉากนี้ด้วยความเหลือเชื่อ เธอรู้ว่าหลินหยุนเก่งเรื่องการต่อสู้แต่ว่าที่นี่คือตระกูลหานผู้มีอิทธิพลในตระกูลหานแห่งลี่ชวนหลินหยุนถึงกับต่อยพ่อบ้านตระกูลหาน ตอนนี้แย่แน่ อีหลิงรีบผลักหลินหยุนออกไปข้างนอกและแสดงท่าทางขอร้องหลินหยุนรีบไป นายรีบไป เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับนาย นายอย่ามาจุ้นจ้าน หานเซียนหัวยิ้มเยาะเย้ยตอนนี้เพิ่งนึกได้ว่าต้องหนีมันสายไปแล้วกล้าลงมือตบพ่อบ้านตระกูลหานของฉันก็คือการตบหน้าตระกูลหานของฉัน อีหลิงกังวลใจและแอบพูดในใจไม่ได้ต้องไม่ทำให้หลินหยุนเดือดร้อนมิฉะนั้นหานเซียนหัวอาจฆ่าเขาได้ อีหลิงหันกลับมาขอร้องหานเซียนหัวพี่ปล่อยเขาไปเถอะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาฉันขอร้อง ยิ่งอีหลิงแสดงความกังวลมากขึ้นเท่าใดหานเซียนหัวก็ยิ่งริษยาหลินหยุนยิ่งต้องการชีวิตของหลินมากขึ้นเท่านั้น เขาทำร้ายพ่อบ้านของตระกูลหานจนได้รับบาดเจ็บ ถ้าปล่อยเขาตระกูลหานจะเอาหน้าไปไว้ไหน หานเซียนหัวมองไปที่คงอู่และพูดอย่างเย็นชาว่าผู้ช่วยคง นายคิดว่าควรทำอย่างไร คงอูเหลือบมองหลินหยุนด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนเขาอยากช่วยอีหลิงมากแต่เขาก็ต้องจงรักภักดีต่อตระกูลหานก่อน ผู้ที่ดูหมิ่นตระกูลหานจะต้องชดใช้คืนสิบเท่าคงอู่พูดอย่างเย็นชา หานเซียนหัวยิ้มอย่างชั่วร้ายงั้นคนคนนี้ก็มอบให้ผู้ช่วยคงจัดการ คงอูหัวใจหดหู่ไม่ได้ตอบ ทำไมแม้แต่ฉันก็ไม่สามารถออกคำสั่งผู้ช่วยคงแล้วเหรอสีหน้าหานเซียนหัวเคร่งขรึมตะโกนอย่างเย็นชา มิกล้าฉันจะทำตามเดี๋ยวนี้คงอูหันกลับมามองหลินหยุนอย่างหมดหนทางและพูดว่าขอล่วงเกินแล้วล่ะ อย่าผู้ช่วยของฉันจะรีบให้เขาไปเดี๋ยวนี้อีหลิงยืนข้างหน้าหลินหยุนและตะโกนอย่างกังวล หานเซียนหัวตะโกนอย่างเย็นชาคงอูเมื่อกี้นายเพิ่งพูดแก้ตัวให้ผู้หญิงคนนี้และตอนนี้เธอกำลังสมรู้ร่วมคิดกับคนนอกหลักฐานชัดเจน นายมีอะไรจะพูดอีก ให้ไอ้หนุ่มคนนั้นอยู่ต่อและขับไล่แม่ลูกที่กำลังเห็นคนอื่นดีกว่าคนในครอบครัวออกไป ครับลูกน้องหลายคนเดินตรงไปหาอีหลิงและแม่ เดี๋ยวก่อนทันใดนั้นคงอู่ก็ตะโกน หานเซียนหัวและแขกคนอื่นๆต่างก็มองไปที่คงอู่ ไม่เข้าใจว่าเขาต้องการทำอะไร ใบหน้าหานเซียนหัวยิ่งแสดงความตื่นเต้นมากขึ้นและถามอย่างเคร่งรึมผู้ช่วยคง นายจะกบฏหรือ คงอูก้มหัวลงคุณชายเข้าใจผิดแล้วเนื่องจากก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่แก้ตัวแทนคุณหนูอีหลิง ถ้างั้นก็ให้ผมขับไล่พวกเธอออกไปเอง หานเซียนหัวเยาะเย้ยในใจจนถึงตอนนี้นายยังคงปกป้องแม่ลูกคู่นี้ช่างเถอะในเมื่อพวกเธอกำลังจะไสหัวออกจากตระกูลหานแล้วฉันจะตามใจนาย ก็ได้ถ้างั้นก็ให้นายแสดงผลงานเพื่อชดใช้ความผิดพลาดนั้นคงอู่ไม่ได้แสดงสีหน้าใดๆและยื่นมือออกไปเพื่อแสดงท่าทางเชิญออกไปและพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมคุณหนูอีหลิงเชิญครับ อีหลิงพยักหน้าอย่างซาบซึ้งเธอเข้าใจถ้าลูกน้องของหานเซียนหัวมาไล่พวกเธอพวกเธอจะต้องดูแย่มาก ในบรรดาคนมากมายขนาดนี้คงอู่ต้องการรักษาศักดิ์ศรีของสองแม่ลูกเป็นครั้งสุดท้าย แม่คะที่นี่ไม่มีที่ว่างสำหรับพวกเราแล้วไปกันเถอะถ้าวิญญาณคุณน้าอยู่บนสวรรค์เชื่อว่าคงไม่โทษพวกเราที่ไม่ได้ส่งท่านเป็นครั้งสุดท้าย ในที่สุดหานหรูก็ตั้งสติได้เมื่อเห็นว่าคนจำนวนมากจะได้รับผลกระทบจากความดื้อรั้นของเธอเธอจึงถอนหายใจและพูดว่าเอาล่ะ พวกเราไปกันเถอะ น้ำเสียงของเซี่ยอยู่เวยแฝงด้วยการเยาะเย้ยดูถูกและเย็นชาบอกคุณแล้วตัวเองไม่มีปัญญาก็อย่าไปฝืนคุณก็ไม่ฟังเพื่อต้องการปกป้องคุณจนอีหลิงต้องถูกไล่ออกไปคุณพอแล้วใจไหม แม้ว่าจะไม่ได้พูดดังแต่ว่าในขณะนี้สถานที่ตรงนี้เงียบมากเลยแว่วเข้ามาที่หูของทุกคนอย่างชัดเจน แขกเหล่านั้นมองหลินหยุนด้วยความดูถูกเล็กน้อยและบางคนถึงกับนำมาสั่งสอนลูกๆดูสินี่คือผลของการไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ถ้าเธอโตแล้วอย่าไปเรียนแบบเขาล่ะ ทันใดนั้นหลินหยุนก็หันหัวกลับมาและมองเซี่ยอยู่ไว้อย่างเย็นชาใบหน้าของเขาดูนิ่งสงบอย่างเห็นได้ชัดแต่มันทำให้รู้สึกขนลุกราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมา ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่หน้าของน้าเฟิร์นฉันจะยอมเธอจนถึงตอนนี้เหรอ ครั้งแรกครั้งที่สองแต่ห้ามมีครั้งต่อต่อไปอีกความอดทนของหลินหยุนที่มีต่อเซี่ยอยู่เวยในที่สุดก็หมดความอดทน ใบหน้าของเซี่ยอยู่เวยนิ่งเฉยแต่ว่าขณะนี้เธอรู้สึกหวาดเสียวสายตาหลินหยุนที่เหลือบมองเธอทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในห้องใต้ดินที่มีน้ำแข็ง แววตาของเขาทำไมทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัวขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นเซี่ยอยู่เวยไม่เข้าใจ เธอคิดว่ายังไงก็คิดไม่ออกว่าทำไมต้องกลัวแววตาของหลินหยุน หลินหยุนไม่อยากยุ่งกับเธอมากนักและเอื้อมมือไปแตะไหล่ของอีหลิงที่กำลังพยุงแม่ของเธอให้ยืนขึ้น ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยปราศจากความโศกเศร้าและความสุขเสียงแผ่วเบานั้นแฝงด้วยความรังเกียจเล็กน้อยพวกนายดูเหมือนจะเพิกเฉยต่อการดำรงอยู่ของฉัน ฉันยังไม่ได้ตอบตกลงใครกล้าไล่เธอไป น้ำเสียงของหลินหยุนไม่เคร่งขรึมและดูเหมือนเป็นเรื่องล้อเล่นแต่มันเผยให้เห็นเจตจำนงที่แน่วแน่อย่างยิ่ง จู่ๆผู้ชมก็เงียบกริบ ทุกคนอึ้งไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็ระเบิดออกมา บ้าเอ้ยไม่จริงมั้ง ไอ้หนุ่มคนนี้โง่เหรอเขาคิดว่าเขาเป็นใคร บอกว่าเขายังไม่ได้ตอบตกลงตลกสิ้นดีเขาคิดว่าเขาเป็นปรมาจารย์หลินเหรอ ฉันสงสัยจริงๆนี่เป็นลูกดื้อรั้นของใครพ่อแม่เขาไม่สนใจเขาใช่ไหมถ้าทำแบบนี้จะต้องตายจริงๆคนหนุ่มสาวในที่เกิดเหตุเยาะเย้ยหลินหยุนอย่างไม่เกรงกลัวผู้ที่มีอายุมากกว่าหน่อยการกระทำก็จะนิ่งสงบไม่ได้เยาะเย้ยหลินหยุนแต่สายตาที่มองหลินหยุนเต็มไปด้วยความดูถูกอย่างชัดเจน สายตาหลายคนเหมือนมองคนกำลังจะตาย หวังเสี่ยวซีมีสีหน้าอับอายและเยาะเย้ย ฉันคิดว่าหลินหยุนโง่หรือเปล่าเขาคิดว่าเขาเป็นใครเขากำลังคุกคามตระกูลหานหรือเปล่า คนเราถ้าสร้างปัญหาขึ้นมาเองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องรับผลกรรมนั้นด้วยตัวเองถ้าเขาต้องการหาที่ตายก็ให้เขาไปตายเถอะ คิดว่ารู้จักคนที่มีอิทธิพลหลายคนในหลินโจวก็เลยทำตามอำเภอใจเหรอตรงนี้คือลี่ชวน เมื่อสักครู่ที่เซี่ยอยู่ไว้ถูกหลินหยุนกดดันความรู้สึกที่มีต่อหลินหยุนยิ่งขยะแขยงมากขึ้นแสดงตัวเหมือนโรคจิตที่ปรารถนาจะแก้แค้น ฮึ่มตัวเองหาที่ตายไม่มีใครอยากสนใจแต่ว่าหวังว่านายจะไม่ทำให้อีหลิงเดือดร้อนไปด้วย ใบหน้าเล็กๆที่สวยงามของอีหลิงสัมผัสได้ถึงความลำบากใจเธอไม่คิดว่าหลินหยุนจะกล้าขนาดนี้ อีหลิงรีบเกลี้ยกล่อมเขาช่างมันเถอะหลินหยุนแม่กับฉันก็จะไปแล้ว พวกเราอย่าให้ปัญหามันยืดยาวเลยตกลงไหม หลินหยุนยิ้มเล็กน้อยและตบหลังมือที่นุ่มนวลของอีหลิงไม่ต้องกังวลมีฉันอยู่ไม่มีใครสามารถรังแกคุณได้ ประโยคธรรมดามากแต่ว่าหนักแน่นกว่าคำสาบานใดๆทันใดนั้นหัวใจของอีหลิงสั่นไหวดูเหมือนว่าเธอมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่อธิบายไม่ถูก ทันใดนั้นอีหลิงก็ร้องไห้และมองไปที่ร่างผอมบางของหลินหยุน ทันใดนั้นก็รู้สึกราวกับมีภูเขาสูงใหญ่ ขอบคุณหลินหยุนแต่ไม่จำเป็นจริงๆพวกเรารีบไปกันเถอะอีหลิงรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาถอนหายใจพวกเขายังคงตกอยู่ในอันตราย หานเซียนหัวจ้องมองหลินยุนหยุนและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็หัวเราะเยาะเสียงหัวเราะนั้นมีความหมาย น่าสนใจจริงๆคนนอกมาที่ตระกูลหานต่อหน้าเจ้าบ้านของตระกูลหานในอนาคตพูดเรื่องภายในของตระกูลหานต้องการความยินยอมจากนายด้วยเหรอ ทันใดนั้นใบหน้าของหานเซียนหัวก็เย็นชาและพูดเสียงสูงใครให้ท้ายนายทำให้ช่างกล้าหาญเช่นนี้ พ่อบ้านหลี่ซึ่งอยู่ข้างๆมีใบหน้าบวมอยู่ครึ่งหน้าเผยให้เห็นดวงตาที่ขุ่นเคืองเขากัดฟันและพูดว่าคนนอกคนหนึ่งยังกล้ามายุ่งเรื่องของตระกูลหาน วันนี้ถ้าปล่อยให้นายมีชีวิตรอดออกไป ต่อไปตระกูลหานคงจะเป็นตัวตลกในหลิงหนาน หานเซียนหัวเหลือบมองพ่อบ้านหลี่อย่างไม่พอใจ ทุกประโยคของพ่อบ้านหลี่เหมือนเอาตัวเองผูกมัดไว้กับตระกูลหลี่คงกลัวว่าตระกูลหานจะไม่ช่วยเหลือและเข้าข้างเขา อย่างไรก็ตามในสายตาของหานเซียนหัวการบีบหลินหยุนให้ตายก็เหมือนกับการบีบมดตัวหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงไม่ใส่ใจคำพูดของพ่อบ้านหลี่ ช่องตาม Jai To Day บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดผู้มีอิทธิพลมาถึงแล้ว หลินหยุนสีหน้าดูเฉยเมยและเพิกเฉยพ่อบ้านหลี่โดยตรงและพูดว่าในสายตาของฉันตระกูลหานของพวกนายช่างเป็นเรื่องน่าตลกจริงๆหลี่ซูซินทนไม่ไหวอีกต่อไปเดิมทีเห็นสองแม่ลูกกำลังจะถูกไล่ออกจากบ้านไปอย่างน่าอับอายและได้นอนข้างถนนจู่ๆก็มีไอ้หนุ่มที่ไหนไม่รู้มาขัดขวางพวกเขาซ้ำและซ้ำเล่า เสียงที่แหลมคมของหลี่ซูซินตะโกนอย่างโกรธเคืองไอ้หนุ่มหยิ่งผยองมาจากไหนคงอู่ นายยังยืนอยู่ตรงนั้นทำไมไปตัดลิ้นของเขาออกมาแล้วเอาไปให้สุนัขกิน คงอูขมวดคิ้วแม้ว่าหลินหยุนจะไร้มารยาทแต่เขาไม่มีความผิดถึงตาย เมื่อเห็นคงอูไม่เคลื่อนไหวหานเซียนหัวก็ตะโกนคงอูแม้แต่คำพูดของนายหญิงนายก็ไม่เชื่อฟังแล้วเหรอ คงอูทำได้เพียงหันกลับมาและมองหลินหยุนอย่างจนปัญญาขอล่วงเกินแล้วล่ะ ตะโกนสั่งลูกน้องของตัวเองจับไป อย่านะอีหลิงร้องออกมาด้วยความกังวล ในขณะนั้นจู่ๆก็มีเสียงดังมาจากข้างนอก ผู้มีอิทธิพลในหลินโจวเจียงส่งมาถึงแล้ว ผู้มีอิทธิพลในเว่ยเหอเซ่เทียนหัวมาถึงแล้ว ผู้มีอิทธิพลในเหมียนหยางเจิ้งเทียนว่ามาถึงแล้ว ผู้มีอิทธิพลในสิบเจ็ดเมืองของมณฑลหลิงหนานโดยรวมแล้วน่าจะมาหมดแล้ว สถานที่นี้ตกอยู่ในภาวะเงียบสงบอีกครั้ง จากนั้นผู้คนก็โกลาหล แม่งเอ้ยฉันได้ยินอะไรผู้มีอิทธิพลในสิบเจ็ดเมืองของมณฑลหลิงหนานต่างมาที่นี่กันหมด ไม่จริงมั้งคุณหานคงไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ไร้สาระใครมันจะเบื่อชีวิตตัวเองกล้าปลอมตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหล่านั้น แขกที่มาแสดงความเสียใจส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่มีหน้ามีตาในลี่ชวนสำหรับผู้มีอิทธิพลในสิบเจ็ดเมืองของมณฑลหลิงหนานซึ่งพวกเขาได้ยินบ่อยและคุ้นหน้าคุ้นตามาก ต้องรู้ว่าการดำรงอยู่ของผู้มีอิทธิพลคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่คนเหล่านี้ได้แต่คาดหวังเท่านั้น ตอนนี้มีผู้มีอิทธิพลหลายคนมาที่นี่พร้อมกันทำให้รู้สึกช็อกเป็นร้อยเท่า เหมือนกับคนกลุ่มหนึ่งเห็นเครื่องบินลำหนึ่งหรือเห็นเครื่องบินหลายลำความตื่นเต้นนั้นก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง หวังเสี่ยวซีและคนอื่นอดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้าง ไม่ใช่แล้วมั้ง ผู้มีอิทธิพลมากมายมาที่นี่ในเวลาเดียวกันพวกเขานัดกันไว้เหรอน้าชายของอีหลิงยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ลีเหยนและเจ้ากังตื่นเต้นจนตัวสั่น ผู้มีอิทธิพลในสิบเจ็ดเมืองของมณฑลหลิงหนานมาที่นี่หมด นี่มันน่าตกใจเกินไปแล้ว ใบหน้าของเว่ยเทียนหมิงมีลักษณะครุ่นคิดอย่างรอบคอบเขารู้สึกว่าผู้มีอิทธิพลจำนวนมากมาที่นี่โดยพร้อมเพรียงกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน เซี่ยอยู่เวยหัวเราะเยาะแม้ว่าท่านเจียงและคนอื่นๆจะอยู่ที่นี่ต่อหน้าเจ้าบ้านตระกูลหานในอนาคตเขาคงไม่กล้าช่วยหลินหยุนมั้ง อีกอย่างศพของท่านหานยังอุ่นอยู่แล้วจะรังแกทายาทในอนาคตของตระกูลหานในห้องโถงไว้ทุกเรื่องนี้คงไม่น่าทำ ยิ่งไปกว่านั้นต่อหน้าผู้มีอิทธิพลเหล่านี้และเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง เจ้าบ้านในอนาคตของตระกูลหานคงจะไม่ปล่อยหลินหยุนแน่นอน เมื่อได้ยินผู้มีอิทธิพลจำนวนมากเข้ามาหานเซียนหัวก็ตกตะลึงจากนั้นใบหน้าก็แสดงความปิติยินดี ผู้มีอิทธิพลในสิบเจ็ดเมืองของมณฑลหลิงหนานมาแสดงความเสียใจให้เกียรติกันเพียงพอแล้ว เพียงแต่ว่า พ่อของฉันคงไม่มีอำนาจชื่อเสียงกว้างขวางเช่นนี้ หลี่ซูซินก็ตกตะลึง จากนั้นก็เกิดความปิติยินดีมองไปที่หานเซียนหัวและพูดว่าหัวเอ๋อตามฉันออกไปต้อนรับผู้มีอิทธิพลท่านหลาย ครับ หากหานเซียนหัวต้องการเป็นเจ้าบ้านตระกูลหานเขาต้องได้รับความยินยอมจากนายหญิงคนนี้ดังนั้นหานเซียนหัวจึงต้องรีบขับไล่สองแม่ลูกนี้ออกไปเพื่อต้องการเอาใจหลี่ซูซิน ขณะที่หลี่ซูซินเดินผ่านสองแม่ลูกจ้องไปที่พวกเธอด้วยความรังเกียจฮึ่มเดี๋ยวค่อยกลับมาจัดการกับพวกเธอ ดวงตาที่ปิดเล็กน้อยของหลินหยุนทันใดนั้นก็เบิกตากว้างขึ้นสายตาที่มองหลี่ซูซินนั้นมีแสงแห่งความเย็นชา อีหลิงรีบพยุงแม่เธอขึ้นและมองไปที่หลินหยุนและพูดว่าหลินหยุนเอาอย่างนี้พวกเราใช้โอกาสนี้รีบไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด คงอูที่อยู่ด้านข้างยังพูดอีกว่าคุณหนูอีหลิงรีบไปเถอะ ผมจะทำเป็นไม่เห็นอะไรเลย ใบหน้าของหลินหยุนนิ่งเฉยและพูดว่าไม่ต้องรีบร้อนถ้าคุณจากไป ฉันเกรงว่าคนในตระกูลหานก็จะต้องเชิญคุณกลับมาอีก เชิญฉันกลับมา นายหมายความว่ายังไงอีหลิงมองหลินหยุนด้วยใบหน้างุนงง หลินหยุนไม่ได้อธิบายและยิ้มเล็กน้อยรอสักพักเธอจะได้รู้เองไม่ต้องกังวลมีฉันอยู่ ไม่มีใครสามารถรังแกเธอได้ อีหลิงรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่พูดพยักหน้าโอเค หานเซียนหัวและหลี่ซูซินยืนอยู่ที่ประตูเพื่อต้อนรับผู้มีอิทธิพลทุกท่าน ผู้นำคือเจียงสงตามด้วยเซ่เทียนหัวและคนอื่นๆสวัสดีค่ะทุกท่าน คนที่มามีมากเกินไปหลี่ซูซินและหานเซียนหัวไม่ได้ทักทายพวกเขาทีละคน น้องสะใภ้หลานชายขอแสดงความเสียใจด้วยนะ เจียงสงพูดประโยคธรรมดาจากนั้นสายตาก็มองหลินหยุนที่อยู่ในห้องโถงไว้ทุกพยักหน้าเล็กน้อยและถามทันทีไม่ทราบว่าคุณหนูอีหลิงคือท่านไหน ทุกคนตกตะลึงรวมทั้งหานเซียนหัวและหลี่ซูซินด้วย คุณเจียงหาอีหลิงทำไมเหรอ หานเซียนหัวและแม่จ้องตากันและเห็นแววตาของความสงสัยของกันและกัน อีหลิงก็ตกตะลึงมองไปที่เจียงสงและพูดอย่างมึนงงคุณกำลังหาฉันหรือ ความมึนงงบนใบหน้าของหญิงสาวที่กำลังทำอะไรไม่ถูกช่างน่ารักจนทำให้คนเห็นแล้วรู้สึกเจ็บปวดใจ คราวนี้พวกเราไร้ความสามารถปล่อยให้พี่หานตายพวกเราทุกคนรู้ว่าพี่หานรักและเอ็นดูคุณหนูอีหลิงมากที่สุดแม้ว่าพี่หานจะจากไปแต่จากนี้ไปฉันจะเป็นคนในครอบครัวของคุณหนูอีหลิงขอเพียงคุณหนูอีหลิงสั่งมา เจียงสงโค้งคำนับให้อีหลิง ด้วยท่าทางที่เคารพอย่างยิ่ง เซ่เทียนหัวก็รีบเข้ามาและผลักเจียงสงออกและยิ้มอย่างประจบสอพลอให้กับอีหลิงคุณหนูอีหลิงไม่น่าแปลกใจที่พี่หานจะรักและเอ็นดูคุณมาก แม้ว่าพี่หานจะไม่อยู่แล้วแต่คุณหนูอีหลิงสามารถวางใจได้ต่อไปฉันเซ่เทียนหัวในเว่ยเหอจะปฏิบัติต่อคุณเหมือนลูกสาวแท้ๆอย่างแน่นอน รีบเร่งเข้ามาพูดว่ากว่าคนอื่นสาบานกับท้องฟ้าโดยตรงว่าคุณหนูอีหลิงต่อไปคุณจะเป็นญาติของฉัน ผู้มีอิทธิพลทุกคนที่มาต่างแข่งขันกันเพื่อประจบประแจงอีหลิงและท่าทางของพวกเขาไม่ต้องพูดถึงว่ามีความเคารพแค่ไหนมีสองคนที่เพิ่งขึ้นมาเป็นผู้มีอิทธิพลใหม่เกือบจะคุกเข่าให้อีหลิงเลย เจียงสงสะอื้นแอบด่ากฎเกณฑ์กฎเกณฑ์ไงพวกคุณเป็นถึงผู้มีอิทธิพลในเมืองใหญ่ทำไมไม่รู้จักกำหนดขอบเขตและขีดจำกัด จากนั้นเจียงสงก็วิ่งไปที่โลงศพของหานกัวเฉียงและร้องให้เสียงดังออกมาทันทีพี่หานหลับให้สบายนะ เจียงสงร้องให้เศร้าสลดเป็นถึงผู้มีอิทธิพลที่โหดเหี้ยมขณะนี้ร้องให้ขี้มูกโป่งออกมา แต่ทำไมมือทั้งสองของเจียงสงถึงบีบต้นขาของเขาอย่างแรง เซ่เทียนหัวแสดงสีหน้าชื่นชม มองเจียงสงและผู้มีอิทธิพลที่ขึ้นมาใหม่หลายคนกำลังร้องให้ฟูมฟายพร้อมยกนิ้วโป้งให้แสดงละครพวกแสดงละครพวกคุณเก่งจริง จากนั้นเซ่เทียนหัวค่อยๆจุ่มนิ้วลงในขวดเล็กๆแล้วทาที่ดวงตาของเขาทันใดนั้นดวงตาของเขาก็แดงก่ำ นั่นคือน้ำพริกที่ท่านเซ่เตรียมไว้ล่วงหน้า จากนั้นท่านเซ่ก็เปล่งเสียงของเขาและปล่อยเสียงคร่ำครวญพี่หานคุณตายอย่างน่าอนาถ เมื่อมองไปที่ผู้มีอิทธิพลหลายสิบคนกำลังร้องไห้ในโถงไว้ทุกข์ของหานกัวเฉียงดูเศร้ายิ่งกว่าพ่อของตัวเองเสียชีวิต ทุกคนอ้าปากค้างและดูฉากนี้อย่างตกตะลึง ชายหนุ่มคนหนึ่งตบหน้าตัวเองบ้าจริงหรือเป็นเพราะวันนี้ลักษณะการเปิดประตูบ้านผิดทางหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะกลับไปเปิดใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่คาดหวังไว้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างท่านหานกับผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ มันดีขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ นอกจากนี้พวกคุณไม่สังเกตหรือทัศนคติของผู้มีอิทธิพลทั้งหลายที่มีต่ออีหลิงรู้สึกเคารพเป็นอย่างมาก ฉันสังเกตเห็นแล้วตอนที่หานเซียนหัวและแม่ออกไปต้อนรับพวกเขา ผู้มีอิทธิพลทั้งหลายแค่ทักทายพวกเขาธรรมดาแต่การปฏิบัติต่ออีหลิงดูเหมือนจะดีจนเวอร์เกินไป